เอาขึ้นก่อน
เบาเบาเบา
เฮ้ยคนอ้วนนะคนอ้วนเหรอ
เฮ้ยแล้วมันไม่ balance เฮ้ยมันต้องคนละฝั่งดิ ร้อยแล้วมั้ง มันมีอะไรให้กินวันเนี้ย มีแน่ มีเหรอ จริงจัง
Wow.
ช่วยด้วย เฮ้ย โอ้ย ไฟมันสูง
มองเห็นหมดเลยวิว มันมีที่ถ่ายรูปเว้ย
นี่ยักษ์นี่ยักษ์มาหลับ นี่ครับ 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 ครับเฮ้ย กลับไปถึงไหนวะ
จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ
โอ้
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 เฮ้ย
โอ้มือกูสั่นมือกูสั่น
ยอดสุดยอด ใช่ใช่รีวิวนี้แบบ เป็นไงบ้างเต้ ดีอ่ะถ้าเองหลับตาเองก็เองเองไม่เห็นหรอกแต่เองแต่เองรู้ว่ามันตีลังกา เออพี่ตายอ่ะ ใช่พี่เอกูหลับตา เออกูกูมองอยู่
เขาเบิ้ลในสองรอบ
ไม่ไอไอไอตอนไอตอนที่มันค้างลงมาแม่งตูดตูด
เออกูนึกว่ากูจะล่วงไปเลย
เหี้ย
กูได้เสียงกึกหน้าหลุดแล้วหน้าหลุดทุกคนเลย
มัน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 
ไปนี่ไป ท้าทายผู้กล้าเหรอ
ตัวอะไรเนี่ยไปเก็ตตาย เหมือนเหมือนเนี่ย
เฮ้ย ไม่โผ
อะไรอะไรใครมาผีผี เฮ้ยทุกคนเราอยู่ไหนเนี่ยอะไร เฮ้ยกับแก่
เออมันมีเหี้ย ไปดีกว่า เฮ้ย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 มาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นมา
โอ้วัดไอ้เหี้ยมือมือกูยังสั่นไม่หายเลย
โอ้เผา โอ้ย โอ้ย
แค่นั้นเนาะ At at dangerous
เย็นมันเย็นจริงปะ ไม่เย็น มันเย็นมากเลยอ่ะ
อุ่นมาก
หนาวมากครับหนาวสุดๆเลยครับ
ฮะ